Historia que hiciste, historia por hacer. Hola สวัสดีครับ ชาวมาดริดิสต้าทุกคน วันนี้อยู่กับผม สมต่วยวัยรุ่นชุดขาว เรอัลมาดริดให้เอ็มบัปเป้ 15 วันเพื่อตัดสินใจ ถ้าไม่ได้เอ็มบัปเป้ เป้าหมายถัดไปก็คือเออร์ลิงฮาแลนด์ วันนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆมาฟังข่าวเกี่ยวกับนักเตะกองหน้าระดับท็อปครับ ที่มีการเชื่อมโยงกับสโมสรเรอัลมาดริดนั่นเอง อย่างแน่นอนครับ ยังไงก็ต้องมีคิลิยัน เอ็มบัปเป้ ล่าสุดเนี่ยสื่ออาร์สออกมารายงานว่าเรอัลมาดริดเนี่ยได้ออกมาตั้ง deadline ครับสำหรับการตัดสินใจของคิลิยัน เอ็มบัปเป้นั่นก็คือวันที่ 15 มกราคม โดยทางสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยมีความเชื่อมั่นว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยจะไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดอย่างเปแอสเชจนถึงวันที่ 1 มกราคมนี้อย่างแน่นอน และหลังจากนั้นครับทางสโมสรเรอัลมาดริดจะทำการยื่นข้อเสนอให้เขาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้นะครับฟลอเรนติโน เปเรสประธานสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยจะไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย มันจะไม่ได้เป็นเพียงการตกลงด้วยวาจาเหมือนครั้งก่อนๆแล้ว แต่ในครั้งนี้นะฮะจะมีสำนักงานทนายความจัดเอกสารทั้งหมดให้กับคุณแม่ของคิลิยัน เอ็มบัปเป้ โดยคาดว่าค่าเหนื่อยที่จะยื่นให้เอ็มบัปเป้เนี่ยน่าจะต่ำกว่าที่เปแอสเชให้อยู่ครับ เพราะว่าของเปแอสเชเนี่ยเหมือนเป็นข้อเสนอที่ดึงเอ็มบัปเป้ไว้ทำให้มันดูเกินจริงไปสักหน่อย และอีกอย่างหนึ่งครับมันจะเป็นความสบายใจของทางสโมสรเรอัลมาดริดเองด้วย ที่เอ็มบัปเป้นั้นจะต้องตอบรับหรือว่าพิจารณาภายในวันที่ 15 มกราคม ปี 2024 ที่กำลังจะมาถึงนี้ ซึ่งณเวลานั้นนะครับตัวคิลิยัน เอ็มบัปเป้เองเนี่ยจะอายุครบ 25 ปีบริบูรณ์ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นวัยที่โตขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งของเอ็มบัปเป้ครับเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาอีกหนึ่งระดับที่จะสามารถคิดเองได้แล้ว วิเคราะห์เองได้แล้วว่าอะไรควรไม่ควร และถ้าหากเขายังคงไม่ตัดสินใจเรอัลมาดริดจะยุติบทบาทนี้กับเอ็มบัปเป้และเปิดใช้แผน B ไปที่เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นั่นเอง โดยสื่ออย่างเรเลโวครับได้ออกมารายงานว่าเรอัลมาดริดเนี่ยได้เล็งเป้าไว้ที่เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเสริมทัพกองหน้าในปี 2024 ด้วยเช่นกัน แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือคิลิยัน เอ็มบัปเป้ซึ่งณเวลานี้นะครับมีแนวโน้มที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าทางสโมสรเรอัลมาดริดจะเปิดเจรจากับเอ็มบัปเป้ก่อนในเดือนมกราคมนี้ เพื่อทำการเซ็นฟรีเอ็มบัปเป้เข้ามาในช่วงตลาดซัมเมอร์ และคาดว่าการเจรจาครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย ระหว่างมหากาพย์เอ็มบัปเป้และเรอัลมาดริดถ้าหากเอ็มบัปเป้ยังไม่ตกลงกับเรอัลมาดริดยังไงสโมสรเรอัลมาดริดครับก็จะเตรียมไปไล่ล่าเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์เลยทันที ก็ต้องพูดว่าเรื่องนักเตะกองหน้าระดับท็อปหลายๆ สื่อออกมารายงานค่อนข้างตรงกันครับ สรุปง่ายๆครับว่ามกราคมนี้เนี่ยน่าจะได้บทสรุปของเอ็มบัปเป้แล้วหลังจากนั้นครับค่อยว่ากันว่ามันจะลงเอยในแบบไหน แล้วจะไปต่อในแผนไหนอะไรยังไงกันหรือเปล่า ตรงนี้ก็ต้องคอยติดตามกันไปนั่นเองครับผมสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้สมต่วยขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ